อื
ค่ะพี่ปุ้ยเขาก็ยอมรับนะว่าจริงๆตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยก็ค่อนข้างเครียดพอสมควรแต่ว่าอย่างไรก็ตามทุกอย่างก็ต้องผ่านไปให้ได้เนาะแอบแอบมองในแง่ดีว่าอย่างน้อยตอนนี้ไม่มีแฟนแต่ก็มีหนุ่มมาจีบเหมือนกันนะอืม
ม ค่ะ อืม นี่ดูเป็นสาวเสน่ห์แรงมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าพูดถึงสาวพราวเสน่ห์แล้วก็หน้าสวยแน่นอนค่ะอีกหนึ่งคนของนางเอกทางช่องเจ็ดสีก็คือสาวแนทนั่นเองนะคะหรือว่าน้องแนทณัชชาก่อนหน้านี้มีหลายคนติดตามเรื่องราวของความรักเอ๊ะว่าตอนนี้ความรักเป็นยังไงกับทางด้านหนุ่มเจ๋งบิ๊กแอสเพราะจำได้ไหมแนนก่อนหน้านี้นะที่เขาเคยบอกนะคะประมาณว่าในช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยจะพาสาวทางด้านหนุ่มเจ๋งเนี่ยไปพบกับคุณพ่อไปพูดคุยไปเจอคุณพ่อแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นฝ่ายชายด้วยความที่เป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักร้องศิลปินจะต้องมีคิวไปแบบทัวร์สายตามงานต่างๆใช่ไหมคะตอนนั้นก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปเจอเจอกับคุณพ่อครั้งนี้เจอสาวแนทณัชชาอีกครั้งก็เลยต้องขอไปถามความคืบหน้าว่าเอ๊ะตกลงแล้วจะพาหนุ่มเจ๋งเนี่ยไปเจอเจอคุณพ่อเมื่อไหร่อย่างไรรวมถึงอัปเดตเรื่องราวของความรักด้วยอ่ะเธอจะว่ายังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ลองไปฟังกันค่ะ
ศิลปินคิวแน่น ค่ะ
ก็พาไปพัทยามาแหละค่ะ แต่ก็พอไปถึงคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อไม่ว่างออกมาค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็กินข้าวกันแล้วก็กลับค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือยังไม่ได้เจอเลย คือตอนแรกกะจะไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อค่ะ เพราะว่าพี่เขาก็จะซื้อพวกเอ่อบำรุงร่างกายไปให้คุณพ่อค่ะ เขาก็เสียดายนะคะ เพราะเหมือนเขาก็รอที่จะเจอคุณพ่ออยู่อะค่ะ แต่ในขณะที่คุณพ่อเองก็ยังแบบไม่พร้อม แต่ตอนแรกเนี่ยก็คือนัดคุณพ่อออกมา แต่ปรากฏว่าคุณพ่อต้องไปเล่นดนตรีอะค่ะ แนทก็ไม่ได้แบบถามคุณพ่อว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอเห็นคุณพ่อเย็นลงเนี่ยแนทก็เหมือนเข้าใจอยู่แล้วด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยต้องห่วงแนทต้องห่วงลูกสาวเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะแนทเป็นเหมือนแบบ เป็นหัวแก้วหัวแหวนที่คุณพ่อเลี้ยงมาแต่เด็กเนาะก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบคงไม่อยากแบบเสียแนทไปให้กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่กลัวนะคะแนทคิดว่าแบบ มันก็เหมือนเป็นเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ต้องรอเวลาว่าคุณพ่อจะใจอ่อนเมื่อไหร่
เอานะถ้ารักกันจริงก็ต้องรอกันไหวเพราะว่าเขาไม่ได้เจอกันมาประมาณสามปีแล้วนะในส่วนของคุณพ่อของน้องแนทนะคะรวมถึงทางด้านหนุ่มเจ๋งก็ต้องลุ้นกันแล้วกันว่าการเวลาจะสามารถชนะใจคุณพ่อได้หรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ อืม อืมใช่แล้วนะคะขอให้ตั้งใจเนาะเพราะว่าสุดท้ายความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคนนั่นแหละนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับคู่นี้แต่ว่าสำหรับช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งคู่นะคะที่แหมไม่รู้เป็นคู่จริงหรือเปล่าแต่ว่าหลายคนเนี่ยจิ้นว่าอยากให้
อืม ใช่ ค่ะ